เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็โดยคลิปนี้นะครับ เป็นการปิดเซิร์ฟ GoldenBloodSever Season 1.5 นะครับ อย่างชื่อไม่เป็นทางการนะครับ แต่ยังไงก็นั้นไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ
เสียงพี่เป็นไรเนี่ย
ว้าว ฮัล
อะไร
ฮัลโหล
โหล
ดีเออเออ
ได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหม พี่ถูกบราเตอร์นะครับ
เย็น
ว้าย
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปนี้นะครับ ก็ส่วนที่เหลือครับ ไปดูถ่ายคลิปเอานะครับ ดูให้จบด้วย เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ GoldenBloodSever Season 1.5 RN Season นะครับ พาทัวร์
อ่ะ
spawn ก่อนอันดับแรก พาทัวร์ spawn เลย ใครเป็นคนนำ
พี่ บ้านเราไม่เสร็จ บ้านมันยังไม่เสร็จ พี่ทัวร์ซื้อตุ๊กตาแทน
มาแนะนำแต่ละร้านเลยแนะนำคือร้านประมูลใช่ไหมร้านประมูลของ
อ้าว
ทูน่าซ่าซ่า ทูน่าซ่าซ่า5378เป็นร้านประมูล
ห้าสามเลยพี่
นี่คือร้านประมูล
ประมูล
ขายอาหาร เป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วที่
แปะ
สั่งเยอะมาก อาหารสามารถปล้นได้เลยตอนนี้
ของฟรี
คุณสามารถปล้นได้เลยตอนนี้ <laughs> คุณสามารถปล้นได้เลยตอนนี้ภายในวันนี้เท่านั้น ใช่คุณ
เออ
พักไปเลย
ว้า
ไม่พักไปเลย
ย
ปล้นไปยังกล่อง ปล้นไปยัง ข้างล่างนี่ก็คือ ที่ฟาร์ม ABC
นี่ก็ไว้เล่นหมากฮอต
นี่ก็ไว้เล่นนะครับ
ใช่ที่แบบ
หมากฮอตหมากรุกใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ก็จะเป็น
กระดิ่งบาทแบบเทคใหญ่ๆ
แบบใหญ่
สี่
ที่นะ
ๆไม่ใช่ที่นะ
นี่ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ
นี่เป็นท่าเรือ
เลยมายืนดูเลยมายืนดู
อะไรมา ยืน
พูดเอาแต่เสียงมาหน่อย
กล่าวปิดซีซั่นยัง ไอช เย้
เสียงรับอะไรวะ
เย้ สวัสดีครับ
ว้าย ใครตีวะ เฮ้ยพูดเขาจริง
อุ้ย จริง
เย้ อย่างเยอะ อย่างเยอะ เย้ โดยแล้วนี่เป็นของคุณ Reverse 4358 ร้านขายไม้ที่ไม่ค่อยผลิตไม้ แน่นอนสามารถพ่นได้แล้วตอนนี้ภายในวันนี้เท่านั้น
ไม่มีอะไรให้ปล้น
ไป ไปไปแล้วไปทางบ้านดีกว่า ไปเร็ว เร็วไปเร็ว มาเร็วเขียวหรือเชียวของเรา มาที่เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ แน่นอนมันอยู่ถาวร ไม่ใช่ชั่วคราว ของผมโดยผมสร้างภายในวันนี้ วันที่ 5โดยบ้านนี้เป็นทรง inspire มาจาก 072 Striker เพราะหลังคาเป็นอเมทิส ทางนี้ก็จะเป็นบ้านของซีมอนแล้วก็ ของรีเวอร์ส เป็นตัวช่วยหน่อย
บ้านไม่มีอะไร
เออ
บ้าน
แนะนำข้อดีของบ้านไปเลย
เข้ามา รับเขาไม่ให้หมดก่อนเขาไม่ให้หมดก่อน
เร็วจริงเร็วจริง
เร็วเขาเร็ว
ไหนมีส่วนไหนบ้างที่แบบเด่นๆเลย มีส่วนไหนบ้าง
ประตูหน้าบ้านกับตรงนี้แหละ เอาเอ้ย
<laughs>
ใครขุดอะไรเนี่ย
เอ้า
ไปเลย ใครขุดอะไรเนี่ย
ที่ใครตาย
เอ้าออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ไม่มันออกไม่ได้
เจ้าตัวหายไปแล้วนี่
ลงนรกไปแล้ว
ในตอนนี้นะครับก็พวกเรารวมตัวกันไปฆ่ามังกรนะครับเป็นการฆ่า Ender Dragon ครั้งสุดท้ายนะครับ อาวุธไปอาวุธไป อาวุธ ฮัลโหล จังหวะนี้ต้องจัดแล้ว ทีมมังกรปิดซีซั่น ไม่โดน
ผมโชว์หมดพี่
นี่โอ้ไม่โดน เอาไม่
ผมโชว์หมดแล้วหมดแล้วยิง
โอ้ ย
เฮ้ย
อุ้ย
เออ ไอ้กิ้งกือทะเลมาดิ
โอ้โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ
พี่ทหาร
อุ้ยจะตาย
พี่ทำให้มันลงช้า ไม่เป็นไรพี่ผมขออีกคนนึง
จะตาย เรื่อยๆ
เฮ้ย
เฮ้ยมันบักมันบัก
What the
มันบัก
ไม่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 เซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้าง
อ้าว โดยเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นการเซิร์ฟหลุดนะครับทีนี้เราก็มารวมตัวกันถ่ายรูปอีกครั้งนะครับ
เออจะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ยวันเนี้ย
มา ถ่ายรูป
ก็ถ่ายแค่นี้ได้
แป๊บนึงเช็ดกล้องก่อนมีแต่ฝนเครื่องนี้ มีฝนไหม
ดูดิแขกรับเชิญเขามายืนรออย่างสงบเสงี่ยมใจและดูความ
อ่ะ
ใช่
สมเพชของพวกเราสิ
เขาดีแล้วที่เขาไม่ว่าเรา
แต่ละคนโอ้โห
เขาดีแล้ว
เอา
ที่จริงตัวเองไปแคปก็ได้ตัวเองก็แคปไปด้วย
อะไรเดีย
What the fuck
พี่
โอ้ยมาถ่ายรูป ไม่ไหวแล้วโว้ย
เร็ว
เซนจีเข้ามา เซนจีเข้ามา ไปเซนจีเข้ามา เซนจีเข้ามา ถ่ายรูปเซนจีเข้ามา
เออ
เกิน
เอา
เกิน มีคนหัวร้อนหนึ่ง EA
ไม่โทษปอนโทษ วิ อ๋อยืนจะยืน ไปยืนบนเรือดิ
หลุดเพื่ออะไรวะ
อี ครบยังเนี่ยพี่ ZNG อยู่ไหน
นี่ไงเซนจี
สิ่งที่รองแขกรับเชิญ
เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ชาจี คนดังของเรา
เขาสงบสติได้ดีที่สุดแล้วล่ะดูจากสภาพแล้วเขาก็เป็นคนที่สงบที่สุดในดิส
เอาอะไรมาโอ้
พูดดีดีดี
ไอ้พูดดีๆไอ้พูด
โอ้ยแต่งกับบุ๊ก
โอ้ย
เอา
หลุดกล้อง
ZNG ZNG ทำ ZNG ทำ
วันนี้มันจะได้ปิดดีๆไหมเนี่ย
รีบถ่ายรีบปิดดีกว่า ไม่เศร้าแล้ว
โต๊ะ
เอา
ดาว
ตายเฉย ตายเฉย
ตกเรือ เลยนี่เหรอ
บังเซตเอ็นจีหมดแล้ว
โอเคพี่คนครบแล้วไป ปิดเซิร์ฟ
ฟังเซิร์ฟได้
ปิดเซิร์ฟได้โอเค
เย่ เย่เซิร์ฟได้
ปิดเซิร์ฟได้
เย่เซิร์ฟได้เย่
ว้าแตกตื่นแตกตื่น
อามุสแตนอามุสแตนอามุสแตนห้อยชุดห้อยชุดห้อยชุด
ตื่น แตกตื่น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 
ห้อยชุดห้อยชุดห้อยชุด ไปไป
ลืมห้อยชุดลืมห้อยชุด
ห้อยชุดห้อยชุด
ผมขอ armor stand 2ตัวครับคนด้วยวะ
กำลัง ใช่จบสักที จบจบสวยไม่สวยไม่รู้แหละจบจบไว้ก่อน
จบไปแล้วไม่สนแล้วซีซั่นหน้าเอาใหม่
ครับก็จบเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับ GoldenBlood Season ที่ 1.5 และ 1 นะครับ ก็นั่นแหละก็โดยที่ผ่านมาครับโดย map พังไปเยอะนะครับ ก็เลยเหลือแค่ 1.5 นะครับ ก็นั่นนะครับ GoldenBlood Server เป็นชื่อไม่เป็นทางการนะครับ เจอกันนะครับกับซีซั่นที่ 2 และชื่อใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ดูนะครับ ก็นั่นแหละบายละบาย